สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าจะมาแนะนำ การถักพวงมาลัยดอกดาวเรืองกลีบดอกดาวเรืองนะคะ หรือใครจะทำเป็นชักรัดอย่างป้านี้ก็ได้นะ ถักได้ทั้งตัวพวงแล้วก็ทำเป็นชักรัดได้เลยนะคะ แบบนี้นะแพทนี้นะ ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครชอบลองทำดูนะคะ เป็นกลีบดอกดาวเรืองนะ แต่เนี้ยป้าจะทำคาดกลาง ป้าจะมาทำคาดกลางหรือชักรัด ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ป้าใช้ไหมซอฟทัชเบอร์20นะคะ เป็นไหมซอฟทัชเบอร์20เข็มป้าใช้เข็มเบอร์ 1.25 แต่ถ้าใครเกี่ยวไหมแล้วหลุดก็เพิ่มเป็น 1.50 นะคะ ใครจะเปลี่ยนเป็นไหมพรมก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะคะ ลองดูนะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปถักดูนะคะ ขึ้นที่โซ่10นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โซ่10โซ่10เสร็จแล้ว ปรับกล้องแป๊บนึง โซ่10เสร็จแล้วทำเป็นวงกลม C C เป็นวงกลม เสร็จแล้วก็ X X X หนึ่งครั้งก่อน แล้วก็โซ่10เอ้ยโซ่3 1 2 3ทำห่วง ทำห่วงทั้งหมด5ห่วงนะคะ2 3โซ่3ทำห่วง1 2 3 4ละ1 2 3แล้วก็มา C C ตรง X นี้เลย เรา X ไว้ครั้งแรกเนี่ย ถ้าใครอยากได้ตัวพวงใหญ่ก็เพิ่มเป็น6ห่วงหรือ7ห่วงได้นะคะ อันนี้ป้าจะทำชักรัดถ้าชักรัดทำแค่5ห่วงพอนะ เพราะเราจะทำถักเหมือนมาลัย3-2นะคะ เนี่ยถ้าใครทำชักรัดอย่างนี้นะขึ้นแค่5ห่วง แต่ถ้าใครทำเป็นตัวพวงมะลิตัวพวงเป็นตัวพวงกลมๆอ่ะ จะขึ้นที่6ห่วงหรือ7ห่วงก็ได้นะ พออย่างนี้แล้วนะได้5ห่วงอย่างนี้แล้ว ดึงโซ่นี้ยาวๆ C C ตรง ห่วงแรกเนี้ยห่วงแรกใช่ไหมตรงกลางเนี่ย C ไปเลย C C เสร็จแล้วขึ้นที่โซ่6 2 3 4 5 6โซ่6นับจากโซ่แรกขึ้นไปนะคะ1 2 3 4นะเสร็จแล้วก็ โซ่3อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มา C ลงที่เดิม อีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วทำ F ลงหลักเดิมลงช่องเดิม ทำ F เสร็จแล้วก็โซ่3ทำ C C ตรง2โซ่นี้นะคะ C ตรงเนี่ย C 2ห่วงตรงนี้เนี่ยที่เราทำ F เนี่ย C เสร็จแล้วก็โซ่3 C อีกครั้งหนึ่ง C ที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง C 2เส้นตรงนี้ เสร็จแล้วทำ F อีกครั้งหนึ่ง เราจะทำทั้งหมด 2F นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3 C โซ่3 C อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนี้ทำ 2F พอนะ แล้วก็โซ่3 C ลงที่เดิม นี่ได้1กลีบแล้ว1กลีบดาวเรือง เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็มา C ตรงห่วง ตรงกลางเนี่ย C ไป ขึ้นโซ่6 1 2 3 4 5 6โซ่6 1 2 3นับ3แล้วก็ จิ้มลงไป C ก็1 2 3 C อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วทำ F ถัก F เสร็จแล้วโซ่3 C โซ่3 C ครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วทำ F อีกหนึ่งครั้ง ถ้าใครชอบกลีบใหญ่จะทำ F 3 ครั้งก็ได้นะคะ ป้าทำแค่2นะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ C 1 2 3 C ครั้งหนึ่ง โซ่แล้วก็ทำ F 2 ครั้ง ต่อไปโซ่3 1 2 3 C ลงที่เดิม ถักคล้ายๆตัวพวงมะลินะคะ แถวแรกจะถัก3กลีบนะ 3 4 5 6 โซ่6 4 1 2 3 4 แล้วก็ทำ F โซ่3 4 แล้วก็โซ่3 4ครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำ F อีกหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมค่ะโซ่3 4ครั้งที่1โซ่3 4ครั้งที่2เสร็จแล้วก็โซ่3 4ลงที่เดิม 4ลงที่ฐานเดิม เสร็จแล้วก็โซ่3แถวแรก3กลีบนะคะ3 3 2 3 2สลับไปอย่างนี้นะคะ พอเราขึ้นโซ่3อย่างนี้แล้วนะเราก็มา C ที่ห่วงเหมือนเดิม เนี่ยถ้าใครจะทำเป็นตัวพวงมาลัยก็ขึ้นกลีบปกติได้เลยนะคะแต่ถ้าใครจะทำเป็นชักรัด จะทำแค่นี้นะแถวแรกทำแค่3กลีบ แล้วก็ทำโซ่3แล้วก็มาซีในห่วงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็โซ่3อ้อมกลีบ ดาวเรืองนี้มา ใครจะถนัดอ้อมข้างบนนี้ก็ได้ใครจะถนัดอ้อมข้างหลังเหมือนถักตัวพวงมะลิก็ได้นะแล้วแต่ถนัด นี่นะอ้อมมา แถวนี้จะถักแค่2กลีบนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำโซ่อ้อมมาอย่างเงี้ยแถวนั้นแสดงว่าถัก2กลีบ เดี๋ยวถักไปถักมาจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวป้าจะแนะนำอีกทีหนึ่ง นี่นะอ้อมมาขึ้น โซ่6 2 3 4 5 6โซ่6 1 2 3 4โซ่3 4ที่เดิม ถัก F ถัก F ลง เสร็จแล้วก็โซ่3 4 1 2 3 4ครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำ F อีกหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด 2F 1 2 3 4 1 2 3 4เสร็จแล้วก็โซ่3ลงมา 4ที่ฐาน เสร็จแล้วก็โซ่3ข้ามกลีบนี้ไป 4ระหว่างโซ่ตรงกลางนี้ เหมือนเดิมโซ่6 4 5 6โซ่6 4นับลงมา 4 <coughs> โซ่3 4ครั้งหนึ่ง ทำ F แล้วก็โซ่3 4โซ่3 4ครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำ F อีกหนึ่งครั้งทำทั้งหมด 2F นะคะ โซ่3 4โซ่3 4 2F แล้วนะ แล้วก็โซ่3 4ที่ฐาน แล้วก็โซ่3เห็นไหมคะแถวแรกจะทำ3กลีบ แถวที่2จะทำแค่2กลีบ จะถักแค่2กลีบก็พอโซ่3เสร็จแล้วก็อ้อมกลีบนี้มาใช่ไหมเนี่ยเราก็จะเจอห่วงเราก็จะซีไปเลย แล้วก็โซ่3แล้วก็จะเจอห่วงที่2เนี่ย C เสร็จแล้วก็โซ่3ต่อไป คือ อันนี้แถวแรก3กลีบ แถวที่2ก็2กลีบ แถวที่3ก็เริ่มเหมือนนับใหม่คือ3กลีบ3 2นะคะ หลักสังเกตง่ายๆดูนะหลักสังเกตง่ายๆ เมื่อไหร่ที่เราจะขึ้นแถวที่ว่ามี3กลีบ ให้เราสังเกตว่าบนกลีบเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีโซ่ เห็นไหมคะเนี่ย จะมีโซ่อยู่บนเนี้ยบนกลีบเนี้ย แสดงว่าแถวเนี้ยเราจะต้องถักทั้งหมด3กลีบนะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4พอเข้าใจไหมคะเนี่ยหลักสังเกตง่ายๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่ว่ามีโซ่อยู่บนกลีบเนี้ยแสดงว่าแถวต่อไปเนี่ยตรงเนี้ยจะต้องทำ3กลีบ1 2แล้วก็3เนี่ยเห็นไหม หลักสังเกตง่ายๆ แถวต่อไปก็จะเป็น2กลีบแบบนี้นะคะ ถักไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ป้าจบตรงไหนแล้ว จบเนี่ยที่3กลีบ เห็นไหม เดี๋ยวถักไปถักมาแล้วจะเข้าใจเองค่ะ เนี่ยพออยู่ตรงเนี้ยเห็นมีโซ่บนกลีบเนี้ยเราก็แถวนี้แสดงว่าเราต้องถัก3กลีบ4 5 6 1 2 3 4ค่ะเนี่ยเมื่อเราทำครบ3กลีบแล้วนะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่3 4โซ่3 4 นะ ต่อไปแถวนี้จะขึ้น2กลีบนะคะหลักจำง่ายๆก็คือว่า เนี่ยเห็นไหมเมื่อไหร่ที่เราข้าม ไปเนี่ยมันก็ จะต้องเป็น2กลีบ แบบนี้นะคะ นี่ กลีบระหว่างนี้ ง่ายๆค่ะไม่ยาก ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำดูนะ1 2 3ป้าอาจจะถักไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะคะ ลองดู1 2 3 4 1 2 3 4อีก1ครั้ง F อีก1ครั้ง1 2 3 1 2 3 4อีก1ครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่3 4โซ่3ค่ะ แบบนี้นะคะถักไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ1โอเคนะคะ ลองทำดูนะถ้าชอบนะคะ